ดูสภาพน้ำตอนเย็นของวันที่ 30 กันยายน 2564 ณ เวลานี้ จากเมื่อเช้าที่เคยท่วม ยังไม่มากขนาดนี้ พอตกตอนเย็นมาแสดงว่าน้ำมันขึ้นตลอด น้ำไม่เคยลด ดูลูกน้องก็ไม่รู้จะไปทางไหนนอนรอ อาหารอยู่หน้าบันไดตลอด และไม่รู้จะท่วมอีกนานแค่ไหน อีกกี่วัน อีกกี่เดือน ถึงจะมีโอกาสยุบ เพราะทำเครื่องหมายไว้ น้ำจะขึ้นตลอด ทำกาเครื่องหมายไว้ทุกชั่วโมง น้ำจะมีแต่ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลด ดูเอาเองก็แล้วกันสภาพตอนเช้ากับตอนบ่ายต่างกันเยอะ และกว่าจะถึงคืนนี้อีกไม่รู้จะไปขนาดไหนน้ำ ก็ต้องคอยเฝ้าระวังตลอดหลับก็ไม่กล้าหลับต้องคอยดูตลอดกลัวน้ำจะท่วม